คือว่าเรามีกติการ่วมกับทางทางหน่วยงานในท้องถิ่นโดยเฉพาะโครงการแม่เด็กถึงว่าเราจะเก็บหน่อไม้ที่ จากกอที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ต้องเอาหน่อไม้ที่มีฐานฐานที่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่สี่นิ้วขึ้นไปเพราะปามาแปรรูปก็ไม่เสียอะไรแล้วก็ถ้าเป็นปล้องก็ให้คือเป็นลำไปอันนี้คือสิ่งที่เราแล้วก็เสาร์ที่เราก็หยุดเพื่อให้หน่อไม้มีโอกาสโตเป็นลำใหม่ ครับเขาเรียกว่าต้นปีกับ ต้นผลกับปลายผลเราก็ให้หน่อไม้มีโอกาสได้โตเป็นลำใหม่ นะครับช่วงที่เราจะเอาก็เป็นช่วงกลางๆผลนะฮะอันนี้คือการยั่งยืนตามแนวทางของพระองค์ท่านว่า สิ่งที่เหมาะสมก็คืออย่างนี้ลักษณะนี้นะครับก็เป็นเป็นโอกาสที่ดีให้กับ คนที่อยู่ร่วมกับป่า
แล้วปริมาณปริมาณการเก็บของแต่ละ
แต่ละวันช่วงช่วงแต่ละวันเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราไม่เก็บเราจันทร์ถึงศุกร์เราเก็บเนี่ยต้นฝนเนี่ย อาจจะมีออกมาไม่เยอะแต่กลางๆฝนออกเยอะอย่างช่วงนี้ประมาณหมื่น หมื่นกว่าบางครั้งว่าเมื่อก่อนเนี่ยวันสองหมื่นก็มีสามหมื่นก็มีนะครับซึ่งมา เอาจาก มาส่งที่โรงงานเนี่ยทางทางโรงงานก็มีหน้าที่ในการทำความสะอาดผิว นะครับแล้วก็มาทำกระบวนการแปรรูปตามขั้นตอนลืมบอกไปว่าหน่อไม้ที่เราส่งมาที่โรงงานเนี่ยเราปอกเปลือกจากพื้นที่ใต้กอไผ่กอไผ่ที่เรามาแล้วเราเอา
ที่
ขนาด
เฉพาะเนื้อหน่อมา
ขนาด
ขนาดก็สี่นิ้วขึ้นไป ถ้าเราเท่าที่เราเห็นเมื่อคืนก็เป็นเจ็ดกิโลก็มีสิบกว่ากิโลก็มีส่วนใหญ่ก็ประมาณกิโลนึงขึ้นไปครับ กิโลสองกิโลสามกิโลอยู่ที่สภาพหน่อแต่ละกอว่ามันสมบูรณ์หรือเปล่าได้กินน้ำดี
แสดงแสดงว่าหน่อนี่ก็มีอายุของเขาใช่ไหม
ครับ
อายุในการที่น้ำหนักเขาเยอะนี่แสดงว่าอายุเขามากนะ
ครับน้ำหนักเขาเยอะนี่ก็แสดงว่า ตัวกอเนี่ยมีอยู่ในจุดที่เหมาะสมมีความชื้นดีแล้วก็มีปุ๋ยดีอะไรเนี่ยแล้วก็ส่งผลกับลำต้นที่ต้นใหญ่ก็มีส่งผลให้กับหน่อใหญ่แต่ถ้าอยู่ในจุดที่มันได้กินน้อยหน่อยความชื้นน้อยหน่อยมันก็หน่อมันก็เล็กลงมาแต่ภาพรวมก็คือว่าเรา หน่อประมาณสี่นิ้วขึ้นไปกิโลประมาณเกือบครึ่งกิโลขึ้นไปนะ ครับก็เป็นจุดที่ไปแปรรูปแล้วของที่เป็นของเสียน้อยนะครับ
และผลสะท้อนของชาวบ้านที่เขาไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับหน่อไม้
ตรงนี้เขาดีใจมากเพราะว่าเป็นของที่เขาอยู่กับบ้านเขาอะติดชายคาบ้านเขาเลยพูดง่ายคือเขาเข้าป่าแล้วก็มาเนี่ยแล้วก็มาส่งที่โรงงานก็ได้เงินสดเลยนะครับ
แสดงว่ามีหน่วยงานที่ ช่วยเหลือ
ครับก็ก็มีหน่วยงานหลายภาคส่วนที่เข้ามาช่วยขับเคลื่อนในโครงการของชุมชนนี้เนาะ ก็ก็จะมีเบื้องต้นเลยก็มีโครงการพัฒนาพัฒนาเด็กตุงตามพระราชดำริของสมเด็จย่านะครับอันนี้คือเป็นคีย์แมนในการขับเคลื่อนในเรื่องคนร่วมกับป่าในพื้นที่โดยตรงนะครับประชาชนในพื้นที่ของเราก็คือพระสงฆ์นิกรของพระองค์เนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติตามแนวทางพระองค์โดยที่ ช่วยกันดูแลรักษาป้องกันภัยป่าแล้วก็ได้ได้ประโยชน์จากตรงการรักษาป่าด้วยพอพอประมาณนะครับไม่ใช่เอาทั้งหมดนะครับก็ก็มีหลายภาคส่วนที่ที่อยากจะกล่าวถึงเรื่องของหน่วยงานก็คืออันดับต้นๆก็คือว่า ครับ สวัสดีครับผมธีระพงษ์ดาวนภาสิริครับประธานวิสาหกิจชุมชนแม่ฟ้าหลวงพัฒนานะครับ อยู่พื้นที่ของโครงการพระราชดำริดอยตุงเนาะนะครับเนื่องจากที่ดอยตุงเมื่ออดีตที่แล้วเนี่ยเมื่อสามสิบกว่าปีเนี่ยเป็นเป็นดอยหัวโล้น พระองค์ท่านก็มีพระราชดำริในการพื้นป่าของคนที่ดอยตุงนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ได้รับเมตตาจากพระองค์แล้วก็ได้รับทุนการศึกษานะครับเรียนจบทางด้านเกษตรนะครับก็เลยได้เอาแนวทางของพระองค์ท่านมาช่วยพื้นป่าพื้นคนที่ ดอยตุงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปี หกสิบห้า ปีนี้เป็นเวลาสามสิบกว่าปีนะครับที่อยู่ในพื้นที่ทรงงานของพระองค์ท่านนะครับ หลังจากที่พระองค์ท่านแก้ไขเขาล้น จาก ที่ไม่มีต้นไม้เลยเนี่ยก็กลับคืนมาสู่สภาพป่าที่เราเห็นคือป่าเขียวขจีสมบูรณ์นะครับก็เลย ประชาชนในพื้นที่เมื่อก่อนเนี่ยทำไร่เลื่อนลอย ปลูกข้าวโพดพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยซึ่งทำให้เกิดเขาโล้นเนี่ยก็มาสู่เป็นป่าเขียวขจี สู่วิถีชีวิตใหม่สู่ชีวิตใหม่ก็คือในเรื่องของอาชีพใหม่ ก็เลยไปสู่ในเรื่องของใต้ป่าปลูกกาแฟปลูกชา ซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของชุมชนในพื้นที่
ไม่มีไม่มีสิ่งเสพติด
ไม่มีสารเคมีครับไม่มีสารเคมี
สิ่งเสพติด
ครับสิ่งเสพติดในพื้นที่ก็จากเดิมที่เราลืมบอกไปว่าพื้นที่ดอยตุงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดชายแดนไทยพม่าครับแล้วก็มีโอกาสที่มีความเสี่ยงในเรื่องของทำผิดกฎหมายนะครับ เนื่องจากพระองค์ท่านมองเห็นก็เลยทำให้เกิดความมั่นคงให้กับประเทศโดยที่เอาโครงการที่ดีมาสู่พี่น้องชน ชนเผ่าในพื้นที่นะซึ่งมีเก้าชนเผ่าในพื้นที่นะครับ ก็หลังจากที่พระองค์ท่านเอา เรื่องของพืชเศรษฐกิจเข้ามาเนี่ยก็มีไม้ยืนต้นก็จะเป็นพวก ถ้าเป็นพืชเศรษฐกิจก็เป็นแมคคาเดเมียนะครับใต้ลงมาก็จะเป็นกาแฟอาราบิก้านะครับเรื่องของชานะครับ นะครับก็เลยก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ที่ชีวิตในพื้นที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็อยากจะกล่าวถึงในเรื่องของอาชีพของคนที่อยู่ร่วมกับป่าคือ